คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม คอมพิวเตอร์มีปัญหา Server ล่ม อินเทอร์เน็ตช้า แต่ไม่มี IT คอยดูแล บริษัทขนาดเล็กและขนาดกลางที่ไม่มี IT ประจำทำให้การแก้ปัญหาด้าน IT ล่าช้า ส่งผลกระทบต่อธุรกิจและเสียโอกาสที่สำคัญ ที่ IT OnsiteXpert เราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน IT ที่พร้อมเข้าดูแลระบบและอุปกรณ์ของคุณ โดยไม่ต้องมีพนักงาน IT ประจำ ทั้งการบำรุงรักษาป้องกันปัญหาก่อนเกิด และแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีกับพนักงานภายในองค์กรของคุณเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ประหยัด มีประสิทธิภาพ และช่วยให้ธุรกิจของคุณ เดินหน้าได้เต็มกำลัง อย่าปล่อยให้ปัญหา IT เป็นอุปสรรคของธุรกิจคุณ ติดต่อ IT OnsiteXpert วันนี้แล้วเราจะดูแลระบบพร้อมให้คำปรึกษาด้าน IT ให้คุณเอง